สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตกิจกรรมที่ จี เอ็ม เพิ่งทำเข้ามาใหม่นะคะ เอิ่มเราเข้ามาที่ Lucky Line นะเลย แล้วก็มาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นหมุนครั้งละ สองร้อยเก้าสิบเก้า เพชร ลุ้นรับชุดไปเลยค่ะทุกคน แต่เราอะไม่สามารถเลือกชุดได้นะทุกคน ถ้าสมมติว่าทุกคนนะอยากหมุนแค่ครั้งเดียวใช่ไหม นั่นแหละ แล้วถ้าสมมติว่ามันออกอันไหนอะ ซึ่งเราอยากได้อันนี้ สองร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะคะทุกคน เราจะมาเริ่มดูว่ามีตัวอะไรกันบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจอะไรไม่รู้นะคะ อันนี้เป็นเซต เท พี สีฟ้านะคะ ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นเซต คอสมิกสเปรย์ อันนี้ก็จะคล้ายๆกันนะคะ เพราะว่าทำคู่กันเนาะ แล้วก็มาที่ชุดนี้ต่อค่ะ ชื่อค่อนข้างจะยาวเลยขออนุญาตยังไม่อ่านนะ ก็ทุกคนลองเข้าไปดูกันนะ สองชุดนี้ทำมาคู่กัน แล้วก็สองชุดนี้ทำมาคู่ อ่า ชุดนี้ก็จะเป็นแบบว่าชุดกระต่ายนะคะทุกคน ของผู้หญิงนะอันเนี้ย อันนี้ก็เป็นของผู้ชายค่ะทุกคน และอันนี้คือรางวัลใหญ่ค่ะ แล้วว่ามันคือรางวัลใหญ่สำหรับเรานะเนี่ย ซึ่งเพราะว่ามันสวยมาก นี่ก็สวยนะ แล้วนี้ก็สวย นี่ ตรงนี้ก็สวยเนี่ย สวยมาก ก็คือทุกคนต้องจอมใจหมุนครั้งละ สองร้อยเก้าสิบเก้า เพชร มันก็อยู่ที่ทุกคนว่าทุกคนจะหมุนกี่ครั้งนะ ถ้าสมมติว่ามันลงชุดที่ทุกคนไม่ชอบมันก็แล้วแต่ทุกคนว่าทุกคนจะเปลี่ยนไหมหรือว่าทุกคนจะเอาชุดนี้เนาะ ให้ดูใกล้ๆกันดีกว่าทุกคนจะได้ตัดสินใจได้อะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคน ตัวนี้ก็สวยมากเลย เดี๋ยวออกไปชมตัวนั้นดีกว่า ตัวละครผู้หญิงไม่มี จะได้ชมแบบสดๆเลยอ่ะ ชุดนี้นะคะก็จะเป็นชุดที่ อยู่ในตู้ลักเกอร์ไลโอแบบใช้เหรียญโกนะคะทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้เลย สวยนะทุกคน เราหมุนไปประมาณกี่ครั้งเนี่ยให้ดู อ่ะ ทุกสัปดาห์มันจะรีเซ็ตเนาะ อ๋อน่าจะใช่นะทุกสัปดาห์น่าจะรี แต่จำได้ว่าหมุนไปห้าสิบกว่าครั้ง อืม มาดูที่ฝ่ายของกิจกรรมครบรอบสี่ปีกันบ้างนะคะทุกคน ตรงนี้นะคะก็ยังเป็นกิจกรรมการต่อจิ๊กซอว์อยู่เนาะเพราะเราได้ซับบ่อยมาก ก็เลยต้องส่งของขวัญให้เพื่อนนะคะเพื่อบางคนเพื่อนยังไม่มี ทีนี้ก็จะเป็นที่หมุนแบบใช้โคเคนตรงนี้นะคะทุกคน เขาเรียกว่าตั๋ววันครบรอบนั่นเอง นี่ก็เป็นการถ่ายรูปนะคะ เรายังไม่ได้ถ่ายกับแคลลี่ และตรงนี้ก็จะเป็นตอบคำถาม ค่ะทุกคน ต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นภารกิจรายวันค่ะ ตรงนี้ก็เป็นรางวัลล็อกอินวันที่ยี่สิบแปดค่ะทุกคน นี่ก็จะเป็นหมัดหมัดไม่ได้แจกฟรีนะคะทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้ งั้นก็จบคลิปเลยกันแล้วกันเนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้มิเกล แล้วก็การ์ตูนการ์ตูแล้วก็เจ้ามัวน้อยด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบายทุกคน สวัสดีค่ะ